กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม ก็ สวัสดีครับ FC ทุกๆท่านครับผมก็พบกับผมเช่นเคยครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม วันนี้ก็ เจ้า power ที่เคยกล่าวเอาไว้ว่า จะวัดกำลังวัตต์แต่วันนี้ก็จะ ทำการนะฮะ เอามาฟังเสียงกันก่อนนะ ตัวนี้ผมประกอบ ทรานซิสเตอร์ ข้างละ6คู่นะ รวม2ข้างก็12คู่นะ ใช้หม้อแปลง สวิตชิ่งนะครับผม 15 แอมป์เขาบอกว่า 15 แอมป์ ขนาดคาปาหมื่นไมโครนะ100 โวลต์2ลูกนะ แล้วก็ มี ระบบป้องกันลำโพงนะ ระบบ protect นะ ป้องกันลำโพง ช็อตกัน หรือว่ามันป้องกันได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะแต่มันแยกอิสระนะ อันนี้ก็จะ เอามาให้ฟังเสียง กันก่อนนะครับผม ก่อนที่จะทำการ นะ วัดกำลังวัตต์นะ แล้วก็ใช้ สัญญาณเสียงจาก โทรศัพท์นะ สัญญาณเสียงจากโทรศัพท์นะ แล้วก็เข้าไป power โดยตรงเลยนะฮะ ไม่ได้ผ่านมิกนะแต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตผมคงจะมีปัญหา นะ อินเทอร์เน็ตผมคงจะมีปัญหานะ ก็ประมาณนี้สำหรับ power amp นะ โดยการใช้ทรานซิสเตอร์นะฝั่งละ 6 คู่นะ ด้านซ้ายนะด้านขวานะ ไม่ได้ผ่าน mix นะฮะจากโทรศัพท์ นะจากโทรศัพท์นี้ จากโทรศัพท์แล้วก็เข้าไปยัง power เลยนะ มันก็ได้เท่านี้นะฮะ ตามกำลังแหล่งจ่ายนะ นี่ผมเปิดในกับ ตู้ PS 12 นิ้วนะ กลางแหลม แล้วก็ดังหนวกหูนะ ไม่ได้ผ่านเครื่องปรุงนะ จากโทรศัพท์เข้าไปยัง power เลยนะ เดี๋ยวเราลองอีกฝั่งหนึ่งนะ คราวนี้ก็ ลองฝั่งซ้ายนะ ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะฮะเนี่ยลงครับเมื่อกี้ฝั่งเราฝั่งขวานะเราลองฝั่งซ้ายดูนะ นี่ก็ฝั่งซ้ายนะ มันก็ได้ตามแหล่งสภาพแหล่งจ่ายนะ เสียงฮัมไม่มีนะ นะครับก็ตามกำลังของแรงจ่ายนะ นี่ก็ เป็น power นะครับ ที่ใช้ ระบบ switching นะ switching 15 แอมป์นะ ขนาดกาปาแค่ 10,000 ไมโครนะผมใช้ไมโคร100 โวลต์2ลูกนะ switching โดยการ ใช้บอร์ดได TR07 2ชั้นนะ เดี๋ยวผมจะเปิดฝาให้ชมนะ สำหรับ power แท่นนี้นะ แป๊บหนึ่งนะครับผม FC นะแป๊บหนึ่งนะครับผม ผมจะทำการเปิด นะฮะ เปิดฝาด้านในให้ดูนะรอแป๊บหนึ่งฮะ ก็ นะฮะผมจะเปิดฝาให้ดูนะ สำหรับ power แท่นนี้นะฮะ ใช้ นะ switching นะ 15 แอมป์นะฮะระบบ switching 15 แอมป์กาปา2ลูกเองนะ เหมือนไมโคร100 โวลต์นะ แล้วก็ตัวป้องกันลำโพง นะฮะซ้ายขวาแยกอิสระนะฮะ สมมติว่าฝั่งนี้พังนะฮะ มันก็ติดโคเพโปรเทคนะฮะ ฝั่งนี้พังนะฮะแยกอิสระนะฮะโดยการ ขนาน ทรานซิสเตอร์นะฮะ1943 5200นะ ฝั่งละ 6 คู่นะเนี่ย ฝั่งละ 6 คู่นะ ในการ ใช้บอร์ดได TR07 นะฮะ2ชั้นนะสเปคนี้ผม ทั้งหมดผมทำไว้ 5 แท่นนะ ใช้ระบบหม้อแปลง 3 แท่นแล้วก็ ระบบ switching เนี้ย 15 แอมป์นี้ นะ นี่สวิตช์นะฮะจากไฟ ส่งเข้าไปโหลดลงไปฮะเหลือ นะแต่ตัวนี้ผมใช้มีทั้งหมด 5 แท่นนะฮะสเปคที่บอร์ดได้ นะฮะ TR07 2 ชั้นนี่นะฮะ switching มีอยู่ 2 แท่นนะฮะ แล้วก็ หม้อแปลง 3 แท่นนะฮะ เป็นแบบ switching 15 แอมป์นี่มี 2 นะฮะ มี 2 แท่นนะด้านหลังแท่นหนึ่งนะข้างก่อนนี้ก็ เป็นนี้แยกซ้ายขวานะเป็น พัดลม ด้านหลัง 1 ตัวแล้วก็ ด้านหน้า 1 ตัวนะ มันก็ ประหยัดให้เราลงมา หลายบาทนะพูดถึงว่ากล่องก็ แต่ว่าผมซื้อ700 800นะ 800รวมส่งนะ แล้วก็ซื้อไฟประมาณ1,000 กว่าบาทเนี่ยนะฮะ ก็ตีไป รวมอุปกรณ์ก็ประมาณ1,000นะ 1,100นะฮะ 1,100แล้วก็ switching ก็ถือว่าประหยัดนะแล้วก็ใช้แผ่นขนานทรานซิสเตอร์นะฮะ พวกไฟ บวกไฟลบก็เส้นเดียวกันได้ E แล้วก็ตัดออกนะฮะ ส่วนขา B ก็ตัดออกแยกให้กันอิสระนะฮะ นี่ก็ เป็นอีกแบบ นะ ถือว่า เราทำเป็น4 channel แล้วก็ ฝั่งนี้ 2 ฝั่งนี้ 2 พอ switching นะไว้กลางก็แค่นั้นนะก็ขึ้นอยู่กับกล่องนะกล่องนี้เขาแค่มีพัดลมนะช่องระบายหนึ่งข้างแล้วก็ ใช้พัดลมเป่า ออกด้านหลัง1ตัวนะ ดูด1ตัวนะแค่นี้เองนะ ระบบ switching มันก็ไม่เหมือนกับมีหม้อแปลงนะ เดี๋ยวผมก็ นะคราวหน้าก็จะเอาแบบหม้อแปลงมาให้ชมนะ แต่ตอนนี้มาให้ชมกันก่อนนะแล้วพร้อมกับแนวเสียงนะ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะวัดกำลังนะ กำลังวัตต์ว่า มันถึง 1,200 วัตต์ไหมฮะแต่ผมเคยวัดแล้วฮะ ได้แน่นอนครับที่ 4 โอห์มนะข้างละ600ประมาณ630หรือ650ประมาณนี้นะฮะ ที่ 4 โอห์มก็สเปคที่ผมชอบนะข้างละ2ดอกนะ ข้างละ2ดอกนะ ข้างละ2ดอกก็ถือว่าใช้ได้นะมันไม่ อารัวลาจนเกินแล้วก็ไม่ น่าเกลียดจนเกินไปนะพูดถึงว่านะ ถือว่า safe เหมือนกันนะ นี่ก็1,800ประมาณ1,800นี่ก็200กว่าบาท1,800 2,000กว่านะตอนนี้ประมาณว่ามา5,500ก็โอเคนะฮะพอใช้ได้นะครับผม นี่ก็เป็น แนวทางนะ สำหรับ power นะ1,200 วัตต์นะ ที่4โอห์มนะโดยการใช้ switching นะครับ15 แอมป์นะผมวันนี้ก็ ขอจบนะการ ถ่ายทอด นะ การ ประกอบ power amp แบบ switching 1,200 วัตต์ไว้ แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมบ้างด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถือต่อไปครับ ขอบคุณครับสำหรับ FC ทุกๆท่านและผู้ชมทุกๆคนครับผม ขอบคุณครับ